จะบอกว่าอะไรบ้างจะโชว์มากกว่านี้แต่ไม่รู้จะขยับไหนคนซ้ายขวาเต็มไปหมดเลย
ไม่งั้นก่อนสัมภาษณ์เต้นให้ดูก่อนไหมเก็บภาพไม่ทัน
เสียดายมากอุตส่าห์ไปซ้อมเต้นมาแต่ไม่ได้หรอกมาครั้งหน้าหรือเปล่าล่ะ
วันที่24ร้องเพลงจริงไหมเดี๋ยวสื่อมวลชนจะมาอีกรอบหนึ่ง
ร้องจริงไหมคะ
อ่ะพูดเลยนะ อ่ะเร็วๆพี่เอเพลงหนึ่งพี่อั้มเพลงหนึ่ง
แม่พูดแล้ว
ขอปีหน้าได้ป่ะขอปีหน้า
ไปซ้อมมาปีนึงเลย
ปีหนึ่งเสียงใช่พอดี
อ่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะ
มาตามสัญญาก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณ
อ่ะพี่อั้มไม่พูดถึงตลาดวันนี้ที่ไปที่มาความตั้งใจของเรา
ความตั้งใจคืออั้มเห็นพี่เอประสบความสำเร็จเราก็อยากไปขโมยความสำเร็จเขามา เราเป็นเพื่อนที่ดี คือจริงๆแล้วเบื้องหลังพี่เอก็คือช่วยเหลือตลอดแล้วพี่เอก็เอาร้านมาลงก็มีร้านของอั้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีการนัดประชุมกันแบบจริงจังในทุกวันเลย
โหทุกวันนี้อั้มต้องบอกว่าอั้มเหนื่อยมากตั้งแต่เช้า 7:30 อั้ม ดูแลน้องหมาใช่ไหมเตรียมข้าวเสร็จแล้วอั้มก็ประชุมงานแล้วก็โทรศัพท์ตรวจงานคือมันแบบทั้งวันอั้มหมดเวลาละ ค่ะ
อย่างการคัดเลือกร้านแต่ละร้านเรามีวิธีเลือกยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วก็ทางเราก็เลือกไปด้วยทางซีคอนก็เป็นคนเลือกด้วยนะคะก็ช่วยกันเลือกสังเกตว่าถ้าเห็นร้านเราจะร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่มาวันนี้คือต้องร้านที่อร่อยจริงๆค่ะ
ซึ่งก็เป็นร้านที่แบบพี่อั้มชอบทาน
คัดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คัดมาแล้วค่ะคัดมาแล้วจริงๆไม่เชื่อลองดูได้นะว่ามันดีจริงๆค่ะ
อันนี้มีประมาณสักกี่บูธกี่ร้าน
100 ร้านค้าค่ะ
รู้ detail รายละเอียดค่ะที่พี่อั้มแบบว่าคัดเองทุกอย่างเลยของตกแต่ง
ใช่ค่ะ คือของตกแต่งใหญ่ๆคือต้องมองจากมุมข้างบนนะคะจะเห็นว่าของตกแต่งเราเนี่ยอลังการมาก คือเสียหน้าไม่ได้อะ เสียเงินได้นิดหน่อยแต่เสียหน้าไม่ได้
แต่ว่าทำครั้งนี้คือกำไรมีเพราะเห็นมี flash sale ด้วยแล้วก็มีการแจก
ใช่คืออั้มก็อยากให้แม่ค้าทุกคนได้เงินแล้วก็อยากได้ลูกค้าค่ะได้ในราคาที่พิเศษเพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่วงเวลาดีๆที่เราจะลดราคาร้านค้าของเราอ่ะที่ร่วมรายการจะลดราคาให้ลูกค้าที่มาค่ะ
นอกจากร้านค้าแล้วมีหมอดูมา
มีหมอดู 18 19 นี้ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงสายมูเขาเคยดูอั้มเป็นเพื่อนอั้มด้วยนะคะก็มาดูได้ที่ 18 19 เพียงซื้อ 2,000 บาทก็จะได้ดูดวงฟรี 10 นาทีแหละ
พี่อั้มเปิดตลาดก็คือคนมาให้กำลังใจเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
ค่ะ ดีใจค่ะเพื่อนๆก็มาเยอะยังทักทายไม่ทั่วถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแบบ ค่อนข้างจะวันนี้จะวุ่นวายนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกของอั้มถ้าครั้งหน้าชวนมาจะมาหรือเปล่าเนาะ พูดมาก่อนว่ามาหรือเปล่าเนาะ
คราวหน้าร้องเพลงไหมอ่ะ
หน้าร้องเพลง
ถ้าวันอาทิตย์หน้าวันที่24ร้องเพลงเดี๋ยวมาอีก
นั่นคงไม่ได้เจอกันอีกเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างอยากกับความที่ความใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าแม่ตลาดในสุดวันนี้ได้เป็นแล้ว
จริงๆแล้วถ้าสังเกตว่าถ้าใครเป็นนักข่าวรุ่นเก่า รู้จักอั้มตั้งแต่เด็กอั้มจะชอบขายร้านเปิดร้านส้มตำร้านกระเป๋าอั้มชอบการค้าขายเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอมาทำงานตรงนี้อั้มไม่มีเวลาเลยแต่ตอนนี้อั้มเริ่มมีเวลาอั้มรู้สึกว่า อั้มอยากหาอะไรทำจริงๆความฝันตอนนี้มันไม่ใช่ความฝันมันเป็นความตั้งใจดีกว่าว่าอยากจะเปิดร้านอาหารแถวบ้าน ใกล้ๆบ้านเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามาก็เข้าร้านอะไรเงี้ยร้านที่เราชอบอาหารอร่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอย่างที่ยังไม่ทำรออันนี้เข้าที่ก่อน
จริงๆพอวันนี้มันสมความหวังแล้วมันมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมกับการเป็นเจ้าแม่ตลาดของเรา
คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมีแต่แค่รักษายังไงให้เป็นคุณภาพอย่างนี้ตลอดไปดีกว่าค่ะ
แปลว่าจริงๆก็คือจะ อยากทำต่อไปเรื่อย
เรามีถึงสี่ที่ติดต่อกันแล้วนะคะ
เห็นว่าอยากทำทุกเดือนเลย
ตอนนี้มีทุกเดือนแล้วค่ะ
โอ้ถึงสิ้นปีเลยเหรอ
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะจะมาหรือเปล่าเอาพูดมาไหม มาไหมมาไหม
มา
มาจริงหรือเปล่าสัญญา ได้คูปองไม่เอาได้ไหม
จะเขียนชื่อนะ
อ่ะถือดาวเหรอ
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ดาวเลย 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 ขอหนึ่งดาว
ขออนุญาตโยนได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ดาวเลย
วันนี้อั้มขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะ ที่มาวันนี้อั้มไม่ได้เชิญใครอั้มอากะว่าครั้งแรกอยากจะเชิญด้วยตัวเอง ครั้งต่อไปก็อาจจะเชิญเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่วันนี้ก็เชิญด้วยตัวเองก็ขอให้ขอบคุณแล้วก็ ทานอาหารของเราให้อร่อยนะจ๊ะ
ถามว่าความจริงจังอยากเปิดตลาดมันมีความไหมตอนแรกคิดว่าจะแค่เล่นๆแต่ตอนนี้มันมีทุกเดือนแล้วอะ
จริงจังสิคะเพราะอั้มชอบอยู่แล้วทุกวันนี้อั้มชอบไปเดินตามห้างต่างๆแล้วก็ไปซื้ออาหารกลับมาอะไรเงี้ยชอบอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าอยากเปิดแล้วเห็นพี่เอเปิดแล้วก็ มันน่าเปิดดีอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ของพี่เอก็อย่าลืมนะคะเสร็จงานอั้มแล้วต่อพัทยานะคะ
พัทยาเทอร์มินอลพัทยาค่ะพี่อั้ม
เวลาตรงกันเลยวันนี้พี่เอก็เจียดเวลามาให้เรานะคะแต่งตัวเป็นสาวรำวงมาเชิญ
ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อั้มออกแบบชุดให้ค่ะเวลาใส่มาปุ๊บพี่อั้มบอกว่าเหมือนสาวรำวงเลยอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วให้มันยาวกว่านี้นิดนึง
จริงๆพี่เอมีแนะนำอะไรพี่อั้มไหมครับการเปิดตลาด
จริงๆพี่อั้มเก่งมากแล้วค่ะพี่เอก็พี่เอแนะนำไปพี่อั้มก็เชื่อตัวเองอยู่ดีอะค่ะก็เลยแบบว่าแนะนำไปแล้วสุดท้ายความคิดพี่อั้มอ่ะโอเค
คือจริงๆครั้งนี้พี่เอปล่อยให้อั้มทำ
ค่ะใช่พี่เอก็แบบว่าพี่อั้มมีไอเดียแล้วก็พี่อั้มเป็นคนเก่งด้านนี้อยู่แล้วพี่เอก็ไม่ค่อยต้องอะไรเยอะมากเป็นความคิดพี่อั้มหมดเลยอย่างเนี้ยพี่เอมีแต่โดนดุโดนว่าค่ะเสนอไอเดียไปอย่างเนี้ยค่ะ
โดนด่าทั้งวันพี่เอ
โดนทั้งวันเลยค่ะ
เพราะว่า
ทุกคนโดนหมดเลยค่ะเพื่อนพี่อั้มมาตูมก็โดนอย่างเนี้ยค่ะ
มันจะไม่ได้ว่าประตูฉันจะว่าเขาได้ไงเขาไม่คิดตังค์ฉันตั้ง8 วันขอบคุณ
โอเค
แค่ใน8 วันนี้เท่านั้น
ขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆด้วยนะคะวันนี้
ค่ะแล้วพี่เอฝากพี่อั้มไว้กับให้ทุกคนด้วยนะพี่อั้มเก่งมากและพี่อั้มแบบว่าละเอียดมากและพี่อั้มคิดเผื่อทุกคนว่าจะถ่ายรูปมุมไหนมาแล้วในงานจะเจออะไรได้ดูดวงด้วยนะบางคนเดินช้อปปิ้งบางคนอยากดูดวงอะไรอย่างเงี้ยพี่อั้มรวมทุกอย่างไว้ให้ในอั้มอั้มแฟร์หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยบอกว่ากับพี่อั้มอ่ะไม่ต้องแนะนำอะไรเพราะพี่อั้มเก่งกว่าพี่เออีกค่ะมีแต่พี่อั้มอ่ะแนะนำพี่เอถึงพี่เอทำก่อนเดี๋ยวพี่อั้มก็แนะนำพี่เอได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จะไม่แข่งกันใช่ไหมจะไม่แข่งกันใช่ไหม
เราเป็น แฟนพี่น้องกัน
พี่น้องไอ้เนี้ยค่ะช่วยกัน
เดี๋ยวพี่มาน้องก่อนแล้วเดี๋ยวน้องไปพี่บ้าง
ใช
อ่ยากอะไร
แต่พัทยาน้องคงไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราเสร็จงาน
อ๋อโอเค
ไม่แน่วันสุดท้ายน้องอาจจะแวะไปหา
ได้จริงนะน้องสัญญานะน้องนักข่าวเป็นพยานนะขอบคุณค่ะพี่อั้มค่ะ
อันนี้ไปฟรีหรือเปล่า
ได้ตังค์ปะ
ได้ตังค์หรือเปล่าเออได้ได้ได้
เออ
อย่างนั้นให้น้องอั้ม
พัทยาก็ไกลไปกันหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีแล้วมีไฟตัวแทน
ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
ลงไปกับ
ไม่ไปใช่ไหมใครไม่ไปบ้างไปกันหมด
ไปหมดเลย
อย่างไรคนงงว่าซุปตาอันดับหนึ่งกับผู้จัดการอันดับหนึ่งมาเปิดตลาดนัดทำไมกัน
เอ็นดูเอ็นดู
ชอบค่ะพี่เอชอบทำกับข้าวคือเขาอยากจะเอาอาหารเขามาเผยแพร่ให้มันกว้างไกลอย่างเงี้ย
พี่ชอบทำกับข้าว ใช่ เป็นจุด distribute อีกจุดหนึ่งเลยเด้อ
เพื่อนอัพแต่งหน้าอยู่มีคนถามว่าเพื่อนอั้มขึ้นมาบอกว่าเอ้ยมีคนมาถามหาว่าบูธพี่เออยู่ไหนอยากจะกินข้าวร้านพี่เอ
ค่ะนี่อยู่หน้าแมคโดนัลล์เลยค่ะพี่อั้มขายเดี๋ยวค่ะ
ใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่อยู่ตรงนี้เลยครัวบ้านเออยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยากให้พี่อั้มพูดถึงโชว์เมื่อกี้ที่เราเดินมาตั้งแต่หน้าป๊อปมาจนถึง
จริงๆแล้วอัพไปซ้อมมันมีเยอะกว่านี้แต่เพิ่นว่า
ซ้อมแล้ว
ถ้าจะเห็นในจอที่อั้มหันซ้ายหันขวาคือคนเบียดซ้ายขวาอั้มมากเลยอั้มหมุนตัวไม่ได้อะ
มีการบอกว่า พี่เอชุดเธอใหญ่เบียดออกหน่อย
ถอยไปสิ
เดี๋ยวคนไม่เห็นฉัน
ใช่แล้วพี่แดนเซอร์ของอั้มเขาก็ต้องกระจัดกระจายไปเลยอ่ะเราก็เลยเข้าไม่ได้จริงๆเราก็อยากจะโชว์ออกขอข้างหน้านะคะ
ไม่งั้นพี่อั้มโชว์ตรงนี้ได้ไหมครับเพราะเมื่อกี้เก็บภาพไม่ได้
พี่อั้มโชว์ให้ดูหน่อยโชว์ อยากดูพี่อั้มโชว์ขอเสียงตบมือหน่อย โอเค
ไม่ได้
นิดนึง
เธอเอาคูปองคืนมาเลย
น้องอั้มนิดนึงน้องอั้มขา
500ไง
น้องอั้ม
วันนั้นบอกให้เท่าไหร่
5
6 ไม่งั้น500ถามลูกแฟนนะ
5 500มาก่อน
น้องอั้มโชว์ท่าเตะขาเมื่อกี้หน่อยสิที่1 2 3 4
ไม่เอาแล้วว่าอย่าครั้งหน้าแล้วกันถ้าอยากเห็นอันโชว์อยากจะดีขอสถานที่
ไม่ถามจริงไหมพี่อั้มถึงใจอ่อนเต้นเพราะปกติเราแทบจะไม่เห็นสเต็ปพัชราภาเลย
ต่อรองตลอด เออ
ก็เพราะงานเราไงถามได้ เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะจริงแล้วอ้ำเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการใส่ส้นสูงมากๆแต่วันนี้อ้ำไม่ได้ใส่สูงมากสังเกตว่าจะเตี้ยลงหน่อย
แล้วยกตัวล่ะ
เพราะว่า
ยกตัวเนาะ
มันก็เป็นอันนั้นง่ายๆไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกลางคืนบอกนะว่าไม่ได้เต้นนะอาจจะไม่เต้นแต่ปรากฏว่าสเต็ปเต็มที่มากเลยเด้อ
ถ้าอยาก
จัดงานทุกเดือนพี่อั้มก็ต้องเต้นทุกเดือน
ไม่ต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้คือเปิดตัวอ้ำก็พยายามใช้ตัวเองให้เต็มที่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของตลาดในครั้งแรกนะคะส่วนครั้งหน้าจะศิลปินคนอื่นที่เราก็ต้องไปเชิญมา
แต่ถ้าเดือนหน้าเราคาดหวังว่าอยากจะเป็นเห็นเราอะเห็นเจ้าของตลาดได้เพราะว่ามันจะมีความน่าเชื่อถือกว่า
จะมาดูเหรอ
นี่ดูหน้าคนทุกคนพร้อมเลยเนี่ย
ดูฟรีหรือเปล่า
มาด้วยใจใช่ว่า
ช่วยซื้อของด้วยเด้อค่ะ
ได้ค่ะก็แต่ครั้งหน้าก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะทำอะไรแต่ก็อยากจะมีปีละครั้งที่โชว์บ้างอะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้บ่อยก็อยากจะให้ศิลปินคนอื่นแล้วก็อยากจะดูคนอื่นบ้างอะเนาะก็จะท่านอื่นมาค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะลงตัวที่ใครอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเขาอยากดูเจ้าของตลาดได้ไหม
เดี๋ยวเต้นสดๆให้ตอนนั้นได้ค่ะ ร้องเพลงถ้าทุกคนฟังได้อ้ำก็ยินดี
ลอง เดี๋ยวน้องอั้มร้องพี่เอแรป บรรยากาศ 50 องศาฟาเรนไฮต์
ตลาดล่มเลยนะ
ตลาดพังเลย
ได้ค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนลงข่าวลงว่าอะไรนะ
อ้ำอ้ำค่ะ
อ้
อามอาม
จัดถึงวันไหนวันไหนนะ
15 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะ
ถึง 24 เดี๋ยวพี่เอฝาก
จัดตรงไหนนะ
ที่ไหน
พี่เอขอฝากพี่อั้มไปก่อนนะจากนั้นพี่เอขอตัวไปพัทยาก่อนได้ไหมคะน้องอั้มค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
พี่
ไม่ทันเดี๋ยว
พี่น้องช่วยทำมาหากิน
พี่อั้มย้ำไปทีว่าตลาดจัดที่ไหนอะไรยังไง
จัดที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะวันที่ 15 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะตั้งแต่ห้างเปิดถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
ความพิเศษโปรโมชั่นที่เราจัดให้ทุกวัน
ทุกวันเหรอคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คือแน่นอยู่แล้วก็จะเจอเราและ influ ต่างๆนะคะ 18 19 เป็นหมอดู 20 มีประกวด One Man One Woman นะคะแล้วก็ 21 22 ขอโทษทีลืม เพราะว่าคุยงานเยอะ 23 24 ก็จะมีอั้มแล้วก็ดาราทุกวันจะมี
เป็นสี่
เพื่อนๆดารามาค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้พี่อั้มมีอะไรมาแจกนะนั่นน่ะ
โอ้
โอ้
ทุกคนอันนี้ทำไม่ลงเครื่องกันเลยนะ
เออ
อั้มมีบูธของตัวเองด้วยนอกจากจะเปิดงานนี้แล้วเราก็ได้บูธของเรา
เออ
หารายได้เข้ากระเป๋าอั้มอยากให้ทุกคนชิม
ร้าน
อ๋อที่กิน
อันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะคะแล้วแต่เลยอันนี้ให้ทุกคนชิมว่า
เมื่อกี้นิ้วหนวดไปอุดหนุนมา
ได้จ่ายเงินหรือเปล่า
นิ้วหนวดจ่ายเงินไหมนิ้วหนวด
เองค่ะ
นิ้วหนวดจ่ายตังค์เอง
มันคืออะไรชูให้กล้องดูก่อนมันคืออะไร
ไส้กรอกค่ะซอสทัฟเฟิลนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ทาน
อุ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นมีซอสทัฟเฟิลเลย
เป็นร้าน Monster by Tong X อั้มนะคะอั้มอยากให้ทุกคนเห็นไหมอยากให้ทุกคนทานนะคะ
ก็คืออั้มเลือกแล้ว
อ้ำเลือกแล้ว
อั้มเลือกแล้วว่าดีค่ะแล้วก็ยำแหนมข้าวทอดถ้าใครชอบนะคะร้านนี้เด็ดกรอบอ่ะไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะค่ะเอาละทานได้เลย
ไปก่อน เอาแจกเลยค่ะ
เอาชิม
ชิม เอา เริ่มกินเลยสูตร
โชว์
ทำดีๆทำดีๆเราเป็นดารา
มอนสเตอร์ใบต้อง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง
เอาซองนู้นเออ เอาหยิบ
หยิบ
เอาหยิบฝั่งนู้นด้วยเออ อย่าเพิ่ง
ไม่มีให้กูบีบเข้าปาก
เอาไปอ้ำแจกเออเลย มอนสเตอร์ใบตอง เอามัน บีบต้องบีบซอสด้วย บีบซอส บีบซอสบีบซอส
เราอยู่นี่
พี่ฝนพี่ฝนเอาซอสส่งด้วยพี่ฝน
จะไม่ถึงช่วง
ไปแล้วนะ
ยัง
ถามเรื่องละคร เห็นว่าปีหรือครึ่งปีหลังเราอิสระเราอยากรับที่ไหนก็ได้
ตอนนี้ยังรับอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
เอา
ติดคอมีงานอีก4 ปีค่ะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหมหน่อย
มีงานอีก4 เดือน
ก็คืออ๋อ เดือนหน้าก็ไปที่นู่นเลย
ก็อาจจะกำลังอยากเปิดร้านอาหาร ใกล้บ้าน
เขาจะเปิดร้านอาหารเองด้วย
อยากใกล้บ้านเพราะว่าอยากจะตื่นเช้ามาแล้วก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็เข้าร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือนอกจากเปิดตลาดแล้วก็เปิดร้านอาหารเองด้วย
ใช่ร้านอาหารขออีกแป๊บนึงขอดูก่อน
จะเป็นแนวไหนอะไรยังไง
คือตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะเราก็ค่อยๆดูไป
พี่อั้มอยากทำอาหารสไตล์ไหนครับ
คนจะถามเรื่องอื่นเขาไม่ลง
ลงเอานี่ด้วยไงจะได้ถูกกันเอาประมาณไหนเรา
ลงหรือเปล่าเดี๋ยวจะคอยกลับบ้านจะเช็คเลยนะว่าใครลงไม่ลง
ร้านที่เราคิดไว้จะปาก
อาหาร
แนวไหน
ประเภทไหนประเภทไหน
จริงๆชอบขนมเป็นคนชอบทานของหวาน ซึ่งคนไม่ค่อยรู้ว่าอั้มชอบกินของหวานมากๆก็จะเป็นขนมปังขนมอะไรเงี้ยแล้วก็ส้มตำมันก็ แตกต่างกันเนอะทั้งขนมหวานทั้งส้มตำเนี่ยชอบส้มตำค่ะ
ไอ้ประเด็นคือมันมีข่าวลือว่าพี่อั้มจะไปเดินเดินเที่ยวเล่นแถวอโศก
ไม่มีค่ะ
เขาบอกเราจะไม่ได้ช่องวันเอาง่ายๆเลย
ไม่มีค่ะ ตอนนี้เล่นช่องอั้มอยู่เนี่ยค่ะ
เขามีติดต่อมาเพราะก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราเป็นอิสระ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อยู่กับอั้มก่อน
อั้มช่องนี้อยู่อีกหลายเดือนเลยค่ะ
แสดงว่าครึ่งปีหลังเราไม่รับละครพักก่อนแป๊บนึง
ก็คือถ้าอันเนี้ยเข้าที่เราสามารถทำอะไรก็ได้แต่ตอนเนี้ยคือมันเป็นครั้งแรกเราต้องดูครั้งสองครั้งสามครั้งก่อนว่าเข้าที่ไหมอั้มอยากให้แม่ค้าทุกคนนะมีความสุขแล้วก็ลูกค้ามาแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้มันดูเข้าที่มันดูเป็นทุกอย่างเลยนะมันดูแบบสบายๆนะคนเยอะ
ใช่ไหมคะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
แต่ใน part ของการแสดงพี่อั้มวางแผนยังไงบ้าง
part ของการแสดง
part ของการแสดงวางแผน
อ๋อ part ของการแสดง ยังค่ะยังไม่วางแผนเลยเอาวางแผนอันนี้ก็เหนื่อยนะทุกวันนี้ไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย
ละครพี่เอ
กุ้งล็อบสเตอร์อั้มเนี่ยต้องนั่งดูทาสียังไงเนี่ยคือตอนนี้อั้มก็วุ่นวายกับอันนี้อยู่จริงๆค่ะ
แปลว่าปีหน้าจะมีโอกาสได้ดูไหมพี่อั้มเพราะว่า
ถ้าว่างแล้วอยู่ตัวอะไรก็ทำได้อะไรก็สามารถเป็นไปได้ค่ะ
พอพี่อั้มบอกว่าเป็นนักแสดงอิสระแล้วคือมีหลายๆค่ายอะไรเงี้ยมาแบบทาบทามหรือว่ามาชวนเสนองาน
มีบ้างแต่ก็ยังไม่ได้จริงจังไปคุยอะไรอย่างนั้นนะคะต้องบอกก่อนค่ะ
จ้ะ
มีเข้ามาเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
มีหลายช่องหลายบ้านไหมคะ
ไม่มีขนาดนั้นหรอกค่ะ
ก็คือรอใช่ไหม ก็คือรอปีหน้าก็รอตลาดสำเร็จแล้วก็รอเปิดร้านอาหาร
ใช่ค่ะรอแบบว่าอยากทำอะไรพวกนี้ก่อนค่ะ
ไม่ทิ้งเนื้อยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่เหรอ
เล่นค่ะเล่นค่ะ
แฟนๆไม่ต้องห่วงเนาะว่าจะไม่รับละคร
ก็คือส่งบทมาก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
ได้ช่องเจ็ดส่งมาก็เราก็รับอยู่แล้ว
มีเบอร์พี่ป้อนพี่บอยโทรมาหาบ้าง
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนพูดตอนนี้เลยไม่มีค่ะ
พี่ตาช่องวัน
อ๋อพี่ไม่มีขอโทษค่ะนึกว่าตาไหน
แต่ว่าพี่ก็ขอบคุณทุกคนที่เขาแบบว่าอยาก
อ้ำขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ปีหน้าจะว่ากันใหม่เดี๋ยวปีนี้ร้านอาหารกับตลาด
ใช่
ย้ำอีกทีที่ไหนนะวันนี้
วันนี้ที่ซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะคะวันที่ 15 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะเจอกันนะคะอั้มมาเกือบทุกวันจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อั้มต้องลงเลยหนึ่งสองสวยหน่อยสวยหน่อยหนึ่งสองสวยมากรูปหนึ่งนะสวยมากอะไรล่ะถ่ายรูป
นี่ค่ะขอรูปสวยนะคะ
ถ้าไม่ลงนะ
ลง สวย เอาเปลี่ยนท่าหน่อย ไม่เต้นเลยอ่ะ
พี่อั้มต้องนี้เลยค่ะ
ใครเป็นตัวแทน
เสร็จแล้วค่ะ